C'est bon? Qu'est-ce que tu fais? คุณทำอะไร ฮะ โอ้ยบ่ปากเว้ยยิงเว้ยมันนี่ Qu'est-ce que tu fais? ตามเพิ่นไปเบิ้งพี่น้อง นี่ เปิดน้ำลงบ่อนะจ๊ะเนาะพี่น้อง แล้วก็ปั้นขึ้นถังจ้ะ เพิ่นสิเปิดทั้งสองอันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สวนเราเริ่มเขียวแล้วเนาะ เมื่อนี้สิมาอัปเดตสวนว่าปลูกอหย่างแน่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้า อ้าว คือหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่อีพ่อ จักเฮ็ดหยังเด้ออีพ่อนี่ เปิดซ้ายเปิดขวาอยู่พี่น้อง อันนี้สวนก็เริ่มเขียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมากขามก็ปลูกแล้ว เอาให้เบิ่ง อันนี้เป็นสวนโคกหนองนา แปดเดือนเนาะจ้า ปลูกไว้แปดเดือนแต่ว่า นี้ป้าหาเดือนเด้อพี่น้องเด้อ หาตะกลับมาเนาะจ้ะเนาะ สิ่งที่เราได้เก็บกินแล้วก็คือผักเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้เป็นชะอมเนาะจ้ะเนาะ ชะอมคือเราเก็บได้แล้ว นี่พี่น้อง ผักชะอมก็คือกินได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันคอยไปเห็นใน TikTok นะเห็นแล้ว เห็นซ่าโพดนะพี่น้อง แต่ว่าก็สิเฮ็ดตามเพิ่นอยู่ เห็นเห็นสิเฮ็ดตามเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเด้อ เพิ่นสิโค้งโค้งต้นมันไว้ ก็สิเฮ็ดอยู่จ้า แต่ว่ามื้อนี้น่ะขอเก็บอันอันที่มันใหญ่ก่อนเนาะจ้ะ คือตั้งเป้าไว้แล้วว่าห้าปี ห้าปีนี่ข่อยสิบ่ซื้อผักแหละพี่น้อง ข่อยสินั่งกินอย่างเดียว อันที่ข่อยมากก็คือชะอมนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเราจะไปทอดใส่ไข่ แล้วก็เฮาซื้อประจำเนาะ อันนี้สิ่งที่ปลูกก็คืออันที่ข่อยซื้อประจำเนาะจ้ะพี่น้อง ข่อยซื้อประจำข่อยก็เลยต้อง ต้องปลูกเนาะจ้า ก็เลยต้องปลูกเพื่อเราจะได้กินแล้วเราก็จะได้ประหยัดไปด้วย บ่แม่นว่ามีเงินหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าข่อยถือโอกาสแบบว่าปลูกของกินเองเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ สิประหยัดเรื่องผักนี่คือชะอมนี่อย่างชะอมค่อยซื้อ ค่อยก็ปลูก อ่า อันใดค่อยกินค่อยสิปลูกอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้เบิ้งอันนี้เป็นชะอมอันดับแรก คือ เราเก็บได้แล้วจ้า เบิ้งพี่น้องนะ มันไม่ได้ยาวนะ แต่ว่ามันสวย สวยมาก นี่ อันนี้คือปลูกเองกินเองเนาะจ้ะเนาะ เป็นชะอมจ้า